ฟ้าผมนี่โดนบ่อยนะ โอ้ยโดนจ้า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 โอ้โหเครียดนะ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 สู้ชีวิตฮะ คงต้องถอยฮะอุ้ยพุ่งมาด้วยฮะ บัดแบด
เสี่ยงชิบหาย
ชีวิตแม่งโคตร
Wait a minute. Who are you?
เสี่ยง เสี่ยงเสียวเวอร์เสี่ยงเสียวเวอร์เสี่ยงเสียวเวอร์เสี่ยวเสียงเวอร์เสี่ยวเสียงเวอร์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 คนที่เข้ามาหมายปองจะเอาชีวิตผมทุกคนเลย ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของ Enzo ใน patch ปัจจุบันสายที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายทำ damage ได้แล้วก็แทงได้ด้วยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับเออวันนี้มารีวิว skin ใหม่ให้ดูกันด้วยนะแบบครบเลยนะครับทั้งแนะนำวิธีการเล่นรูนไอเทมพลังแฝงแล้วก็ skin ใหม่ที่เพิ่งเข้าวันนี้นะครับแต่ก่อนเข้าไปดูฝากทุกคนเนี่ยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับทุกคนและที่สำคัญเนี่ยกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดติดตามเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนนะยังไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับโอเคมาอย่างแรกนะครับก่อนที่เข้าไปดูในเกมนะผมขอแนะนำการทำ combo ของ Enzo ใน patch นี้ก่อนละกันจริงทุกๆ patch มัน combo เหมือนกันแหละนะครับก็ขอแนะนำ skill แบบคร่าวๆเนาะ skill หนึ่งของ Enzo ครับเป็น skill พุ่งไปครับเวลาพุ่ง skill หนึ่งเนี่ยเนี่ยการโจมตีของเราจะแรงขึ้นนะครับแล้วเวลาเราตีศัตรูเนี่ยมันจะติด slow นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับ skill หนึ่งเนี่ยพุ่งปุ๊บตีแรงขึ้นนะครับเราก็เคียนเคียนอันนี้คือ skill หนึ่งถ้าใช้ skill สองโดนศัตรูเนี่ย skill สองสมมติเรากดใช่ป่ะกดค้างไว้เราจะวิ่งเร็วขึ้นแต่ถ้าปล่อยเนี่ยมันจะนับ cooldown แค่ครึ่งหนึ่งนะครับแบบใช้ skill สองแบบไม่ต้องปาออกไปอะนะครับให้มันหมดหรือว่า cancel อ่ะมันจะนับ cooldown แค่ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยปา skill สองไปแล้วนะครับเราไม่โดนศัตรูปากนี่ cooldown แปดวิเต็มๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยจะใช้ skill สองดูดีๆว่าใช้โดนศัตรูหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะต่อมาครับ skill สองเป็น skill หากินเวลาเราปา skill สองโดนศัตรูเสร็จปุ๊บศัตรูเนี่ยจะติด stun ไปปุ๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับเราตีศัตรูแรงขึ้นศัตรูตีเราเบาลงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ ulti พุ่งไปชนศัตรูได้นะครับใช้ skill หนึ่งควบคู่กับโซ่ได้จะเป็นการดึงศัตรูเข้ามาหาประมาณนี้ ulti เวลาพุ่งไปเนี่ยก็จะเป็น damage แล้วก็จังหวะที่พุ่งไปเนี่ยศัตรูจะตีเราเบาลงอันนี้อธิบายแบบคร่าวๆนะผมคิดว่าหลายคนคงรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะก็เลยไม่ลงลึกนะครับอ่ะมาดูการ combo เลยดีกว่าครับการ combo Enzo เนี่ยจริงๆก็มีหลายแบบเหมือนกันนะครับแต่แบบที่ผมชอบใช้เนี่ยก็จะเป็นหมุน skill สองปา skill สองให้โดนปุ๊บพุ่ง skill หนึ่งดึงกลับมาพุ่งไปตีนะครับอันนี้เป็น combo ที่ง่ายที่สุดเหมาะกับคนหัดเล่นมากๆนะครับสำหรับ combo นี้นะก็จะเป็นคือหลักๆอ่ะ Enzo ใช้ skill สองให้โดนนะครับใช้สองอาจจะเป็นสองโดนปุ๊บพุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งแล้วยกกลับหลังแล้วตีหนึ่งครั้งแล้วพุ่งไปตีพุ่งไปตีนะครับหรือว่าอยากจะเป็นตัวเปิดจังหวะแล้วให้เพื่อนมารุมกระทืบนะครับก็ combo ตามที่ผมบอกเลยครับก็คือ skill สองนะครับ skill สองให้โดนพุ่งหนึ่งยกกลับมาตีหนึ่งทีเพื่อ slow แล้วพุ่งอัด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 ไล่ตีไล่ตีพอศัตรูจะหนีก็ดึงมาแล้วก็ไล่อัดไล่ตีไล่อัดไล่ตีประมาณนี้นะครับก็ความต่างของ combo สองอันนั้นก็มันจะเป็นที่ damage แหละครับถ้าเราแบบอยากเอาให้เจ็บๆเนี่ยก็จะเป็นพุ่งนะครับปาปุ๊บตีครับตีเสร็จยกกลับหลังยกกลับหลังเสร็จตีเนี่ยก็คือหลังจากใช้ skill หนึ่งครั้งอ่ะหลังจากใช้ skill หนึ่งครั้งก็ตีหนึ่งทีใช้ skill หนึ่งครั้งก็ตีหนึ่งทีนะครับมันจะได้แบบติด slow แล้วก็ติด damage ด้วยนะครับประมาณนี้แต่ถ้ารีบๆก็เนี่ยอาจจะพุ่ง skill หนึ่งแล้วพุ่งไปข้างหลังแล้วโยนกลับก็ได้มันอยู่ที่เหลี่ยมว่าเราเนี่ยอยากจะเล่นเหลี่ยมไหนนะครับ อยู่ที่เราอยากจะเล่นเหลี่ยมไหนเลยสำหรับตัวละครของ Enzo เนาะ เอ๊ะโอเคเนี่ยสมมุติเราอยากจะโยนมันกลับหลังเนี่ยบางทีเราก็อาจจะไม่ใช่แบบปาสองพุ่งหนึ่งเราอาจจะปาสองพุ่งหนึ่งแล้วก็แบบเนี้ยแล้วก็โยนมันกลับหลังนะครับเนี่ยโยนเขากลับหลังปุ๊บแล้วก็มาเล่นต่ออะไรแบบเนี้ยนะครับก็ดูที่เหลี่ยมนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะเล่นเหลี่ยมไหนอะไรยังไงเนาะก็ลองดูครับมันเล่นไม่ได้ยากนะปาโดนปุ๊บก็จับยกกลับหลังมาตีโป้งป้างโป้งป้างโป้งป้างปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอะไรไปนะครับสำหรับ Enzo ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo คร่าวนะเดี๋ยวลึกๆเนี่ยจริงๆในเกมวันนี้ผมก็ไม่ได้อธิบาย combo ลึกสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวละคร Enzo เพราะว่าผมมารีวิว skin เนาะบวกกับแนะนำเซตไอเทมใน patch ปัจจุบันด้วยสำหรับคนที่อยากจะได้เซตแบบง่ายๆเนาะไอคลิปที่แล้วลงไปคนบอกว่าเฮ้ยพี่เซตนั้นมันเล่นยากเกินมันแบบเลือดน้อยเกินก็เดี๋ยววันนี้มาดูเซตที่ top เซิร์ฟเล่นเหมือนกันนะครับเป็นเซตที่ผมมองว่าเหมาะสำหรับมือใหม่พอสมควรเลยสำหรับเซตขวานนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า Enzo เนี่ยมันเล่นได้หลายสายทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายขวานสายดาบสายธนูนะครับความข้อดีข้อเสียเนี่ยมันก็ต่างกันออกไป อธิบายคร่าวๆครับขวานก็จะถึกถูกไหมขวานมันบวกเลือดมันก็ถึกส่วนดาบเนี่ยมันก็จะแรงก็แบบใช้ skill แบบโดนโป้งป้างโป้งป้างเจ็บๆไปเลยส่วนธนูเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางก็คือมี damage ตีเร็วดูดเลือดนะครับแต่ก็จะไม่ได้แรงสุดนะครับไม่ได้แบบปาโซ่หนึ่งทีพุ่งไปหนึ่งครั้งตบหนึ่งทีหัวหลุดเหมือนแบบดาบหรือว่าไม่ได้ถึกเท่ากับขวานนะครับแต่ว่ามีความเร็วแล้วก็มีอัตราการดูดเลือดที่เยอะเนาะ ก็คลิปที่แล้วผมจำไม่ได้เหมือนกันผมทำอะไรไปนะครับแต่รู้สึกว่าจะเป็นสาย damage อยู่นะครับวันนี้ก็เลยมาเป็นสายแท้งแล้วกันนะครับกึ่ง tank กึ่ง damage บอกเลยว่าสายขวานเนี่ยทำให้ Enzo ของเราเนี่ยเล่นง่ายนะครับเข้า fight ได้ออก fight ได้แล้วก็มี damage ด้วยนะครับผมว่าก็เป็นสายที่ดีเหมือนกันนะครับการออกไอเทมเปิดมาปุ๊บก็ดาบฟาร์มเล็ก ขวานฟาร์มกลางแล้วก็ขึ้นมาเป็นในส่วนของรองเท้ากันซีซีนะครับผมค่อนข้างที่จะติ่มนะเวลาเล่น Enzo นะครับก็เป็นติ๋มๆเลยหรือว่าใครที่แบบไม่อยากติ๋มอะพี่ผมอยากบวกผมอยากแบบร่างกายต้องการประยุทธ์ร่างกายต้องการประวิตรร่างกายต้องการปะทะเนี่ยก็ออกเป็นรองเท้าตีเร็วเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมแม่ผมกลัวตายนะครับก็หลังหลังจากออกเซตนี้เสร็จนะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะเข้า fight ได้ออก fight ได้แล้วก็ไปบวกไปบูได้นิดนึงแล้วนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยมันจะมีอยู่สองเซตครับเซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตตีตัวละครที่ค่อนข้างที่จะบางไปถึงเกือบหนานะครับก็เซตนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Spear ลองกินุสนะครับแล้วก็ออกเป็นโอมิอาร์มนะครับขึ้นเป็นดาบแดงแล้วก็เกาะเกิดหรือว่าดาบแดงแล้วก็ดาบคริไปนะครับอันนี้ก็เป็นสายตีตัวบางๆไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นเป็นสายตีตัวบางๆครับผมเล่นเป็นทารอนนะครับถามว่าออกทารอนมาแล้วมันดียังไงนะครับทารอนเนี่ยมันเอามาเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ดูดเลือดแรงขึ้นถูกไหมแล้วก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดสำหรับสายนี้เนี่ยมันเล่นได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเจอ tank เจอ carry เจอ mage เจออะไรคือมันตีได้หมดมันตีเข้าแต่มันตีไม่แรงนะครับสำหรับสายนี้นะก็ส่วนตัวผมชอบเล่นสายนี้เพราะมันดูแบบ low profile ดีนะครับก็สำหรับไอเทมนะครับเนี่ยขวานเล็กรองเท้ากันซีซีแล้วขึ้นมาเป็นทารอนเลยก็ได้สำหรับคนที่อยากเร่ง damage แล้วก็ตีเร็วหรือว่าสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยพี่ผมแบบกลัวตายว่ะก็ออกมาเป็นในส่วนของขวานใหญ่ก่อนก็ได้นะสำหรับคนที่แบบอยากจะถึกอยากจะแบบแทงๆแล้วเป็นตัวแบบเปิดจังหวะให้เพื่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วแต่ครับอยากออกอะไรก่อนก็ได้ครับจะออกเป็นทารอนก่อนก็ได้นะเนี่ยขึ้นเป็นขวานเล็กรองเท้ากันซีซีทารอนแล้วค่อยขึ้นเป็นขวานก็ได้นะครับจะได้แบบถึกๆหรือว่าขึ้นขวานในชิ้นที่ห้าก็ได้นะครับชิ้นที่สี่เนี่ยเราก็อาจจะออกไปในส่วนของ เอ่อมุรามาสะนะครับในการเอามาเจาะเกราะไอ้พวกศัตรูที่เป็นแท้งนะครับสาเหตุที่ไม่ออกมุราในช่วงต้นเกมเนี่ยก็อย่างที่ผมแนะนำไปในหลายๆคลิปนะครับว่ามุราเนี่ยมันไม่ได้เจาะเกราะแรงขนาดนั้นในช่วงต้นเกมมันจะเจาะเกราะไอ้พวกแท้งพวกอะไรพวกเนี้ยได้ค่อนข้างที่จะดีในช่วงประมาณกลางเกมเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าออกในชิ้นที่สี่เนี่ยกำลังดีนะครับถ้าออกในชิ้นที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบทันจิโร่หรือไม่เอลสุอะไรพวกเนี้ยนะครับที่มันมีอัตราการเจาะเกราะของมันอยู่แล้วแล้วมาบวกกับมุราจะทำให้เจาะเวอร์แต่คือ Enzo มันไม่ได้มีอัตราการเจาะเกราะอะไรอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยออกชิ้นที่สี่หรือชิ้นที่ห้าก็จะดีกว่านะครับหลังจากออกเสร็จปุ๊บก็มาขึ้นขวานใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ย ชิ้นต่อไปเนี่ยถ้าอยากเร่ง damage นะก็ขึ้นเป็นดาบแดงเลยก็ได้ครับเอามาตีแท้งเรียวแรงๆรัวๆเนาะหรือว่าถ้าเราคิดว่าเฮ้ยศัตรูเป็นสายเวทเยอะๆนะครับ damage เวทเยอะๆก็ออกเป็นทรอยก็ได้ส่วนตัวผมออกทรอยนะครับเซตนี้เนี่ยก็ดูมาจาก top serv เหมือนกันนะครับออกทรอยมาถามว่ามันดียังไงนะครับก็บวกลด cooldown บวกเกราะเวทแล้วก็บวกเลือดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีโล่เวทแบบเด้งดึงเด้งดึงมาด้วยนะครับจะได้โดน damage เวทน้อยแต่ว่าเกมไหนที่ไม่เจอเวทแบบไม่เจอจริงๆอะนะครับก็แนะนำว่าอาจจะเปลี่ยนจากทรอยเป็นในส่วนของ Shield of Loss ก็ได้นะครับในการเอามาเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยถึกขึ้นนะครับเพราะ Enzo สายเนี่ยผมจะเน้นเป็นตัวเปิด fight นะครับแล้วก็ยืนตีใน fight ได้นัวได้แล้วก็ตายยากๆนะครับไม่ได้แบบอยากจะเล่นให้แบบ damage มันเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับแต่พอให้เราเนี่ยเข้า fight ออก fight ได้เนาะเพราะงั้นเนี่ยก็ดูเกมนะครับว่าเกมไหนเนี่ยควรออกทรอยเกมไหนไม่ออกทรอยก็ได้นะครับเปลี่ยนไอเทมก็ได้หรือบางเกมถ้าแบบอยากจะออกแค่ขวานเนี่ยก็เล่นเป็นสายนี้ก็ได้นะมันก็ตีแท้งแรงดีนะครับอ่าประมาณนี้นะสำหรับเซตไอเทมของ Enzo ใน patch ปัจจุบันนะครับเซตวันนี้ที่ผมเล่นก็จะเป็นเซตนี้นะครับซึ่งเซตที่คนทั่วไปเล่นบางทีก็อาจจะไม่ใช่เซตนี้ครับอาจจะเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเซตเนี่ย ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ลองไปเลือกลองไปเล่นดูแต่สำหรับเซตเนี้ยผมบอกก่อนว่ามันตีตัวบางๆได้แรงมากนะครับแล้วก็มีเลือดอยู่เหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะอึดแล้วก็ดีเหมือนกันแต่ตอน late game น่ะจะตีแท้งไม่ค่อยเข้านะครับก็ลองไปเลือกกันดูครับลองไปเลือกกันดูแต่ผมว่าไอ้เซตเนี่ย late game อะมันนะครับ เซตมุลาเนี่ย late game อะมันจัดเลยนะครับแบบตีเคี่ยนตีเคี่ยนตีเคี่ยนขอให้ถึง late อะนะครับเล่นง่ายอยู่นะครับอ่ะในส่วน top serv ครับอ่านี่เป๊ะเลยแล้วก็ <clears throat> รองลงมาก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็มีลดหลั่นกันออกไปสายขวานส่วนใหญ่จะเป็นสายขวานนะแล้วก็สายธนูก็มีคนเล่นอยู่นะครับแต่ว่าก็มีแค่คนเดียวเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Enzo ใน patch ปัจจุบันในส่วนไอเทมนะครับต่อมาพลังแฝงครับทุกคนที่เล่น Enzo ออกเหมือนกันหมดนะครับก็จะเป็นฆ่าแล้วได้เลือดได้ mana นะครับเวลาตีตายเสร็จปุ๊บไหลตีตายเสร็จปุ๊บไหลตีตายเสร็จปุ๊บไหลนะครับหรือว่าใครที่ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยผมจะต้องไปตายผมแบบไม่อยากเร่งเลือดหรอกผมตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับอยากเล่นสาย damage ล้วนก็เป็น Shadow Blade ก็จะได้ damage เยอะกว่านะเพราะ Enzo เนี่ยมันพุ่งแบบพุ่ง skill หนึ่งพุ่ง ulti แล้วก็ตีเคี่ยนตีเคี่ยนพุ่ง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 อะไรเงี้ยมันก็พุ่งบ่อยอยู่นะครับ Shadow Blade ก็เร่ง damage ได้ดีครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบแนวนัวๆอย่างที่ผมบอกแหละนะครับเป็น Devourer จะเล่นง่ายกว่า แล้วก็ Deadly Claw เร่ง damage ครับ Desperate Duel ตีครบสิบ stack เสร็จปุ๊บเลือดเด้งวิ่งเร็วเจาะเกราะก็จะคุ้มไปนะครับบวกกับมุลาอีกนะครับก็จะเป็นเจาะเกราะที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยในตอน late game เนาะเอ่อพลังแฝงข้างล่างก็จะเป็น heal ก็ได้หรือว่าแข็งก็ได้นะครับแล้วก็Gunslinger ในการเร่ง damage เนาะ บางคนที่ผมเห็นเล่นก็จะเป็นเล่นเป็นตายเกิดนะครับก็จะไม่ได้ใช้ Desperate Duel ก็จะเป็นตายเกิดสลับตรงนี้ไปแทนนะครับประมาณนี้สำหรับพลังแฝง Enzo นะครับคร่าวๆที่เห็นนะแล้วก็ในส่วนของรูนก็มาเป็นเอ้ยในส่วนของสกิลก็มาเป็น Punish นะครับรูนก็จริงๆเนี่ยเล่นได้สองแบบนะจะเอามาเป็น Awake Awake สิบนะครับ Awake สิบ ดูดเลือดสาม Spirit เจ็ด Dragon Claw สิบก็ได้นะเป็นคลิปแบบเป็นเซตเก่าที่ผมแบบแนะนำตั้งแต่ Enzo เข้ามาเลยอะ Awake สิบ ดูดเลือดสาม Spirit เจ็ด Dragon Claw สิบนะครับแต่เซตนี้เนี่ยผมตาม top serv นะครับก็จะเป็น Awake เจ็ดนะครับแล้วก็เป็น Rate สามนะครับผมมองว่าเซตนี้เนี่ยมันจะฟาร์มในช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างที่จะดีเนาะแบบตีมีโอกาสติดคีบ่อยอะไม่รู้ผมดวงดีหรือเปล่านะเล่นมาประมาณ สี่ห้า เกมก็ตีติดคีรัวๆเลยนะครับสำหรับเซตนี้ผมว่าก็เออก็แจ่มดีนะครับก็แจ่มดีสำหรับ Awake เจ็ด Rate สามนะครับ Spirit เจ็ด Accel River สามแล้วก็ Dragon Claw สิบก็ได้อยู่หรือว่าใครที่แบบไม่อยากลุ้นดวงอะไรเงี้ยก็ใส่เป็น Awake สิบเลยก็ได้นะครับมันจะได้ตีเร็วๆตีนัวๆแบบเคี้ยนๆๆๆๆไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะในส่วนของ เซตไอเทม Enzo ใน patch ปัจจุบันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเออเกมนี้ผมตัดมาจากในไลฟ์สดนะย้ำอีกรอบนะตัดมาจากในไลฟ์สดนะครับพอดีไม่มีเวลาตัดเลยก็เลยเอามาทั้งดุ้นเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้แนะนำอะไรเยอะเหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะต้องกราบขอโทษด้วยนะครับอ่ะไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมไป ไม่น่าจะเจ็บมากครับ แบทแมนอยู่แอลขวาครับ ยังดีที่มันหยิบแบทแมนนะไม่หยิบโอเมนนะหยิบโอเมนนี่ผมร้องเลยนะ มานี่มึงมานี่กัน มึงมานี่กัน ตายก่อนตายก่อนเพื่อน shutdown โอเคตังมาแล้วฟาร์มฮะ Dragon have been defeated เผ่าคุณตธรรม โอเคสวยฮะ shutdown ยับยับเลยนะทีมเรา shutdown รัวๆ <coughs> เหงาเฉยเออเหงาเฉยไอ้เชี่ยเหงาเฉยตอนแรกก็ไม่เหงานะดูไปดูมาเอ้ากูเหงาเฉย เอ๊ะ อะไร อะไรเอ๊ะอืม
Everything is blessed by the
ไอ้เชี่ยหายตัวเฉย แม่งหายตัวเฉยแบทแมน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเน้นถึกไปนะเอนโซเน้นถึกเน้นดีไม่ damage ขอบคุณสำหรับการกด sub ครับผมครับ
Shines
โอ้โหเชี่ยมึงมาสี่ตัวบ้าปะเนี่ยเลนบน ผมแค่ฆ่าแบทแมนไปแม่งล่อมาทั้งทีมมาสู่ขอกูเฉย กำลังปุย โดนใบไม่ได้เล่นจริงๆเกมนี้ออกโบเคนก็ดีอยู่นะ ทีมแม่งแบบตัวแท้งไม่ค่อยมีเยอะมีแค่ตัวเดียวเองฮะ จึบ จึบจึบ โจมตีป้อมศัตรูเลย เออตายไป ตายไปตายไป เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ฮะเพน เพนจ้องจะเล่นคุณแต่ผมถึกครับเอายากหน่อยนะ <laughs> ตีกูยากหน่อย โดนจับปะเนี่ย อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีดึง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  ใช่แบทแมนมันก็แบบล่อไอ้มูลาดกูตายไปห้าแล้วเนี่ยมูลาดโดนแบทแมนล่อเนี่ย มูลาดไม่ได้เล่นเลยครับโดนล่ออย่างเดียวฮะ <laughs> จะตายอย่างเดียวเกิดมาตายของจริงคนเรา โอ้ยแมงล้างไปแล้วฮะดูดแล้วด้วยฮะ โอ้ยวิ่งฮะ วิ่งฮะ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  อึบ อึบอึบ อึบ ผมรู้สึกว่าทีมมันก็งงๆนะแต่ทีมเรางงกว่า มูลาดตายง่ายเกินเพื่อน แบทน่าจะอยู่แถวนี้นะเหมือนรอคอมโบกับมวยอยู่อะ แบทแมวแบทแมว ไอเชื่อเพจนี้ก็นะ ตังค์แม่งได้อยู่ฮะเอามาสับผมปะเนี่ย ฟ้าฟ้าผมนี่โดนบ่อยนะ โอ้ยโดนจ้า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 โอ้โหเครียดนะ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 สู้ชีวิตฮะ double kill คงต้องถอยฮะอุ้ยพุ่งมาด้วยฮะ บัตแบด
เสี่ยงชิบหาย
ชีวิตแม่งโคตร
Hey nu come on say
เสี่ยง เสี่ยงเสียวเวอร์เสี่ยงเสียวเวอร์เสี่ยงเสียวเวอร์เสี่ยวเสียงเวอร์เสี่ยวเสียงเวอร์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 คนที่เข้ามาหมายปองจะเอาชีวิตผมทุกคนเลย โอ้เรียบร้อยครับเจอแบทนะ โอ้โหเฉียด โอ้โหไม่รอด ไม่รอดจะถอยไม่ถอยตายสี่เฉยเอลสัว มานี่ไอ้สัตว์มึงเกินไปละมึงหลายรอบละมึงหลายรอบหลายคนละโจทย์มึงเยอะ โจทย์มึงเยอะมากเพื่อน โจทย์เยอะเกินแบทแมน ฉันจะไปเรียนกัง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บผมไม่ได้ใส่รูนคีมานะผมใส่คีมาแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองมั้งครับ ก็ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของเรทสิบหกอะนะครับเฮ้ยของเรทสิบหกเลยล่ะของเรทสิบอะคีสิบหก ไอ้มูลาดตัวโดนฮะ หนึ่งห้าโดนไม่หยุด เอาจริงผมเล่น Enzo มาหลายเกมอยู่นะ มันก็ตายยากอยู่นะครับ มันก็ชนะทุกเกมนะที่เล่นมา อาจจะดูแบบตัวแม่งดูโง่ๆหน่อยแต่ก็ได้อยู่ครับ กระดุกกระดิกอยู่ฮะ ไม่โดน จับโดนนี่ไหลแน่ๆผมเนี่ย ไหลไปหาแน่ๆกับดากกับดาก ไม่เชื่อ เอ้า กด execute ด้วยโอ้สู้ชีวิตเหลือเกินฮะคุณพี่ ผมแม่งแบบเหมือนไม่อยากให้เพื่อนฆ่าจริงๆไม่ใช่แล้วผมกดไปเรื่อยๆฮะ หมุนโซ่หมุนโซ่หมุนโซ่ กด skill สองไม่เสีย mana ด้วยมั้งถ้าไม่ได้ปล่อยอ่ะ วิ่งไหมฮะกดแง้นไหมฮะ แง้นแง้นนะ เป็นโซ่สู้ชีวิต ใช่ไม่มี เฮ้ยตีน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  นี่แค่บอบอเอาไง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 วิ่งกลับหน้าไปหลังวิ่งหลังไปหน้าครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอเค triple kill แบท เอ้าจะตายง่ายเกินอีหนู เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหชิบหายแล้วกู โอ้โหเรียบร้อย ไม่น่าเลยไม่น่าเลยกูจะเกินไปละพอมันถึกแล้วดูดีมากเออพอมันถึกแล้วมันได้เล่นไงครับมันไม่ถึกแล้วมันเล่นไม่ได้ครับตัวแม่งโดนอย่างเดียว สิบหกห้าสี่ ได้อยู่นะสกอร์ถ้าไม่ติดว่าแก๊กแม่งมาดึงช็อตสุดท้ายเมื่อกี้ วิ่งยับยับครับ เซตนี้ late game ก็ขายรองเท้าไปออกเกาะเกิดก็ได้มั้งแต่ก็จะโดนซีซีหนักมากครับ มูลา ปันชุ่งชิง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  มูลาเรายากจนมากเลยนะ ชีวิตนี่สุดจนเลยครับ อืมอุ๊ย หายง่ายเว้ย เอ้ยแบทมาว่ะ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  โอ้ยโดนตีฮะโดนตีฮะโดนตีโดนตีนั่นคือชีวิตโอ้โหไม่ไหววะ ไม่ไหววะถ้ามีรองเท้ากันซีซีน่าจะได้เล่นครับ อันนี้แม่งแบบ อ่อนเกินว่ะเชี่ย ดูดเลือดผมจะเอาไปดูดเลือดกับเอ็ดดี้ อีฟโอ้โหแรงจัดนะเพื่อนนะ คนช่วยตีคือควายธนูครับโอ้ควายธนูแม่งแรงจัด อืมธนูกับขวานไหนดีกว่ากันครับขวานครับธนูผมว่าไม่ดีอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยิงครับโอ้โห เชียร์ดาร์กมันจะเป็นคนฆ่านะล่าสุด เอ่อสายธนูมันเอาไว้เล่นใน rank ไม่สูงมากนะผมว่า rank สูงๆหยิบไปแล้วแม่งเล่นยากครับ มันไม่ได้ตีอ่ะเข้าใจอารมณ์ว่าแบบมี damage เป็นแสนแล้วแต่โดนกระทืบตายก่อนอ่ะอืมก็กากครับ damage เป็นแสนแขนไม่ได้จับก็กากนะ เรียบร้อย Nice assisting
An enemy has been defeated.
ดึบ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 ผมจับโดนหนึ่งตัวก็โอเคแล้วนะเกมนี้ จับโดนแล้วก็ลากมาฆ่าครับ ดึงกูเด
Your team has destroyed a tower.
แบทแมนเหมือนใช้สกิลไปแล้ววะ
Watch my blade.
โอเคเจ๊งละแบทแมน late game ต้นเกมก็ดุดันดีแหละครับ ก็ออกของแบบนี้ให้เราได้เล่นตอน late นะ
An enemy has been defeated.
โอเคครบ สิบเก้าหกหกนี่กูฆ่าอะไรของกูเนี่ย ฆ่าเป็นบ้าเลยเกิดจัดแพ้ที่ฮาเลยจริงๆก็ไม่ได้ขนาดหรอกฆ่าคนเดียวครึ่งทีม <laughs> เออ จี จี ครับ จี จี ครับผมใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอยากเล่นเงินก็เข้ามาให้ทันนะครับตาเว้นตาว่างสี่ที่นะครับผมครับ <coughs> เม็ดพี่เขาก็เคยเจอมาแล้วอะไรคือเม็ดพี่เขาก็เคยเจอมาแล้วเจ็ดเกมเตียสครับผมไปลุย ชนะมาเจ็ดเกมติดแล้วเหรอเอนโซฉันอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับ Enzo skin ใหม่นะฮะ Enzo skin ใหม่ Demon Slayer เด็กเปรตใส่ชุดนักเรียนอืมอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะครับ เจอแก๊กเม็ดม่วงนะ จี จีครับ